NASA มี Apollo1
ครับ
และเรียกได้ว่าถ้านับเป็นปฐมบทเนี่ยก็เป็นปฐมบทที่จบลงด้วยโศกนาฏกรรม มันเป็นยังไงคุณกรณ์ตอนนั้น
ครับ คือในตอนนั้นครับ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นภารกิจทดสอบอยู่บนฐานปล่อยด้วย เอานักบินอวกาศเนี่ยเข้าไปลองนั่งในยาน ลองทดสอบว่า ถ้าเราไม่ต่อสายเชื่อมไว้อะครับ ยานทำงานได้ไหม อารมณ์เหมือนแบบ อ่ะ ถ้าเราไม่ต่อสายชาร์จแบตเตอรี่เนี่ย มือถือทำงานได้หรือเปล่า คอมทำงานได้ปกติหรือเปล่า
ครับ
ปัญหาคือยานอพอลโลยุคนั้นเนี่ยครับ คืออารมณ์แบบเร่งทำ จะแข่งกับทางโซเวียตแบบโซเวียตส่งยานไปดวงจันทร์แล้ว อเมริกายังทำยานไม่สำเร็จเลย ก็รีบทำ แล้วนักบินก็เห็นฮะว่ามันรีบ รีบแล้วมันก็เหมือนข้อผิดพลาดเยอะแบบ สองร้อย กว่าจุดฮะ
สองร้อย กว่าจุด
ใช่ครับ จนมันมีรูปหนึ่งครับที่นักบินสามคนทำท่าพนมมือ อยู่ข้างหน้าโมเดลของตัวยานนะฮะ แล้วส่งให้คนที่ตรวจสอบของ NASA รอบนี้ไม่ใช่เราไม่เชื่อใจคุณนะ แต่เราขอพึ่งพาอะไรที่เหนือกว่าคุณหน่อยละ
โอ้เรียกได้ว่าต้องแบบวางภาระให้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วด้วย
ประมาณนั้นนะฮะอารมณ์เหมือนแบบตอนแรกก็เป็นโจ๊กแหละว่าโหคุณตรวจสอบผ่านมาได้ไงเนี่ย
ครับ โอ้โฮ
แต่ก็ยังเชื่อมั่นว่าระดับ
ครับ
NASA คงไม่ไม่ยอมปล่อยให้เกิดเหตุอะไรขึ้น
ครับ
แต่ตอนอพอลโลหนึ่งเนี่ย มันมีว่าเอ่อเกิดไฟฟ้าลัดวงจรอ่ะไฟฟ้าลัดวงจรอาจจะดูแบบไม่อันตรายเท่าไหร่
อันตรายนะครับ
<laughs>
คือแถวบ้านผมเนี่ยจริงๆแล้วไม่ใช่แค่แถวบ้านนะครับ เวลาเราได้ยินข่าวเหตุการณ์เพลิงไหม้ครั้งใหญ่นั่นนี่
มันก็เริ่มมาจากลัดวงจร ออกซิเจนบนโลกเนี่ยแค่ประมาณ ยี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ในบรรยากาศนะฮะ
ครับ
แต่ในยานลำเนี้ยออกซิเจน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
โอ้โฮ
คือเป็นบรรยากาศแบบ pure ออกซิเจนนะครับ
ครับ
ดังนั้นไฟจะลามได้เร็วมากๆ แล้ววัสดุข้างในก็คือตัวเบาะเนี่ยตัววัสดุที่นำไฟ
โอ้ ครับ
แล้วความดันข้างในมันสูงมากๆครับประตูยานยุคก่อนแบ่งเป็นสามชิ้น
อืม ครับ
แล้วต้องดึงเปิดเข้าข้างในอะครับ แล้ว
อ๋อ แสดงว่าไม่ใช่แบบสมมุติเราจะหนีออกไป เราดันออกไปไม่ใช่
มัน ดันออกไปไม่ได้นี่ต้องดึงด้วยนะฮะเราต้องดึงสามชิ้นนะฮะ
เราต้องดึงเข้ามาครับ
แล้วในบรรยากาศที่ข้างในแบบเพลิงกำลังลุกไหม้อยู่ ก็คือแบบไม่สามารถออกมาได้ทัน คือตอนแรกเขามองว่าภารกิจการทดสอบครั้งนี้ไม่มีความเสี่ยงอะไรหรอก เพราะเราไม่ได้เติมน้ำมัน
ครับ
แต่พอไฟฟ้าลัดวงจรข้างในเนี่ย ก็คือแบบไม่มีทีมที่เข้าไปช่วยเหลือได้ทันครับ
แล้วแสดงว่านักบินทั้ง สาม ท่าน ก็คือเสียชีวิตหมดเลยในภารกิจ
ในในทันทีเลยครับ
และนี่คือจบ Apollo หนึ่ง ไปเลยเปล่าครับ?
คือจบเลยครับ ถือว่าไม่สามารถปล่อยได้แล้ว แล้ว
อืม
เกือบจะเป็นจุดจบของโครงการอพอลโลด้วยครับ เพราะว่ามันโหแค่ภารกิจแรกที่มีมนุษย์เพลิงไหม้นักบินเสียชีวิต
อืม ครับ ครับ
มันทำให้ทุกอย่างหยุดชะงักเลยครับ